ประชาชนหนุ่มสาวเดินทางตะโกนสงกรานต์ถนนเอเชียรับประสบกับปริมาณรถเพิ่มตอนสุดท้ายของวันหยุดยาว ในช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ประชาชนบางส่วนจากกรุงเทพและปริมณฑลเริ่มมีการเดินทางขึ้นภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง โดยเป้าหมายหลักคือการกลับภูมิลำเนาและเดินทางไปท่องเที่ยวในจังหวัดทางเหนือ จากข้อมูลที่สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ 11 เมษายน 67 พบว่าถนนสายเอเชียมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยมีบางจุดที่มีการสะสม และติดขัดช่วงๆ โดยเฉพาะบริเวณทางต่างระดับอยุธยาช่วงหลักกิโลเมตรที่ 18 ซึ่งต้องการความสนใจเฉพาะเรื่องการชะลอตัว อย่างไรก็ตามมีข้อมูลเช็คอย่างละเอียดเกี่ยวกับสภาพการจราจรในพื้นที่ต่างๆ ทั้งถนนพหลโยธิน และถนนทางหลวงหมายเลข 117 โดยพบว่ามีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับปริมาณรถค่อนข้างหนาแน่น โดยเฉพาะในช่วงบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ โดยแนะนำให้ประชาชนใช้ถนนสายเลี่ยงเมือง เพื่อลดความหนาแน่นในเมืองนครสวรรค์ นอกจากนี้มีการเร่งดำเนินการซ่อมแซมผิวการจราจรที่ชำรุดเสียหาย เพื่อให้ถนนเป็นไปตามปกติ โดยการระดมเครื่องจักรและเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลืออย่างแข็งขัน ในทำนองเดียวกันหากคุณกำลังเดินทางไปยังภาคเหนือคำแนะนำที่ดีคือ ให้ใช้ถนนสายเลี่ยง เพื่อลดการติดขัดบนถนนหลัก และประชาชนทั่วไปควรปฏิบัติตามคำแนะนำเกี่ยวกับจุดพักรถและปั๊มน้ำมันเพื่อความสะดวกในการเดินทางอีกด้วย แน่นอนว่าการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ต้องมีความระมัดระวังและรอบคอบมากขึ้น เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายของทุกคนที่กำลังเดินทางไปยังปลายทางของตน